ชีวิตผมก็ ผ่านเรื่องราวมาเยอะ ผมไม่มีเพื่อน ผมไม่มีสังคมอย่างคนอื่นเขา ผมเหงามาก จนบางทีแทบจะหันหลังให้กับชีวิต เราด้วยซ้ำ แต่ยังมีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ผมมีความหวัง ทำให้ผมมีชีวิตที่จะก้าวต่อไป ก็คือมิตรภาพดีๆ จากผู้คนเหล่านี้ คนบางคน อาจจะคิดว่า ผมเป็นบ้า ผมปัญญาอ่อน แน่นอน แน่นอน คนบางคน อาจจะสงสัยว่า ผมจะมีเพื่อนเพิ่มอีกไหม ผมให้คำตอบในที่นี้เลยว่า ชีวิตของผม ที่เป็นอยู่ตอนนี้ ผมมีความสุขมากแล้ว ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสผม ได้เล่าชีวิตของผม ขอบคุณครับ พี่ผมขอตัวก่อนนะ ผมต้องรีบไปหาโรเบิร์ต สวัสดีโรเบิร์ต
แชะ
อ่า
เฮ้ยไอ้นั่นมันท่าทางเหงามากเลยนะนั่นน่ะ
เออนั่นดิ
เฮ้ยงั้นเรามาชวนเขาเข้าบ้านไม่ไหวแล้วหนูเหงากันเถอะ
เฮ้ยดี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 
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดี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 